สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเนาะกับข้าว ผัดเผ็ดไก่ครับ สูตรทางเหนือ อันนี้ครับ เกาเหลาเนื้อเปื่อย อันนี้ผักกับ อันนี้หม่ำอุดรครับผม อันนี้แคบหมูสูตรลำปางครับ ตอนนี้ เป็นเวลา ตี 1:30 นะครับ เลิกงานแล้วอาบน้ำอาบท่าก็มากินข้าวเนาะ ก็อยู่คนเดียวครับ ชีวิตอยู่เมืองนอกก็เป็นแบบนี้แหละครับ เข้างาน 9 โมง เลิก 5 ทุ่ม เที่ยงคืน มาถึงห้อง อาบน้ำอาบท่าตี 1ทำกับข้าว ของกิน หลายครับ ของกินเยอะแยะ แต่ก็กินบ่ลำกินบ่แซ่บครับ กินคนเดียว มันบ่เหมือนกับ น้ำพริกต้มผัก อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวเนาะ โอ้ยถ้าเลือกได้นี่บ่มาแล้วครับ เลือกอยู่กับครอบครัวที่บ้านดีกว่าครับ <coughs> บางคนก็ว่าโอ้ยอยากมาเมืองนอกเด้ได้เงินดี บางคนที่เคยมาเขาก็อาจจะฮู้ครับ อาจจะฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เคยมาอยู่เมืองนอกแล้วอาจจะฮู้ว่าเป็นจั่งใด คนบ่เคยมาก็อยากมา คนมาแล้วก็อยากกลับแม่นบ่ครับพี่น้อง มันบ่ได้สุขสำบายคืออยู่บ้านเฮาดอกครับ แม่นบ่มีเงินทองใช้ หาอยู่หากินตามบ้านมันก็โอเคอยู่ครับ มาเมืองนอกได้เงินหลายก็ดีก็จริง แต่ว่าป่วยทางจิตครับ จิตใจนี่ ถ้าบ่เข้มแข็งอีหลีนี่ หลายคนนะครับกลับไปเสียผู้เสียคนครับ เสียประสาทบ่แม่นหยังดอกครับ มาฝากเก็บเงินเก็บทองก็โอเค บางคนมาก็มาเล่นมาเที่ยว บ่สนใจลูกเมียทางบ้าน บางคนมา มาเสียหน้า เคยได้ยินบ่ครับคำว่าไปเสียหน้ามาเสียเมีย คำนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาเขาก็ว่า มาเมืองนอกเมืองนา ไปเสียนามาเสียเมีย บางคนมาก็ระเหเร่ร่อน เล่น เที่ยว กินเหล้า แทงไฮโล ถ้าคนรู้จักคิดก็เก็บเงินเก็บคำฟ้าวกลับบ้าน ฟ้าวเก็บฟ้าวกลับบ้าน ไปหาครอบหาครัว เฮ็ดงานก็กดดัน อากาศก็ร้อนๆ กับข้าวหลายครับ กินบ่แซ่บ อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว คือคนบ้าครับ เว้าผู้เดียว ไคแหน่แต่มีโทรศัพท์มียูทูบเบิ่งเนาะ สมัยแต่กี้บ่มีหยังครับ 11 ประเทศ ประเทศนี้แหละครับ เดินทางมา หนักหนาสาหัสครับประเทศนี้ ถามว่าเจริญบ่ เงินดีบ่ มันก็ดี เสียสุขภาพจิตครับ เอาละครับพี่น้อง หลายนาทีแล้ว เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ